ครับเช้านี้ก็ได้เหงื่อครับได้งานตัดหญ้า ตัดหญ้าทุเรียนเล็กฝั่งคลอง ครับ ปลูกไว้สามเดือน ที่แปลงนี้มีประมาณห้าสิบต้นฮะ สามไร่กว่า นู่นเลยฮะ บางต้นกำลังแตกใบอยู่นะฮะ ถ้าแตกใบเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ ลองดู ปลูกกล้วยนะฮะกล้วยน้ำว้า กำลังจะแทงยอดแล้วเหมือนกัน ต้องมุงสแลมให้เพราะว่า แดด ป้องกัน ซันเบิร์นด้วยฮะ ตัดหญ้าไปวันละนิดหน่อยฮะ เช้าประมาณสักครึ่งชั่วโมง เพราะเรา อายุเยอะคนตะวันบ่ายทำอะไรก็ ต้องระวัง สภาพร่างกายเรา ไม่หักโหมครับ ค่อยๆทำไปครับ ค่อยๆแก้ไป ชีวิตทำไป ถ้ามีความสุขก็ทำไป ทุกท่านฮะ ความสุขทางใดก็เลือกเอาเยอะแยะ ครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามครับ สวัสดีครับผม